สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไม่ได้เข้าสวน2วันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูสวนกันนะคะ อันนี้ดู ไปจ่ายตังค์ปุ๊บ พังเองแล้ว แต่เขาบอกแล้วเขาสั่งไว้แล้วว่าถ้าเกิดมันไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ต้องเปิดนะ ให้โทรหาเขา เดี๋ยวเขาจะมา ยายก็เลยได้รื้อของออกนี่ ก็เลยยกพวกนี้ไปไว้ข้างนอก คือยายจะเอาไปไว้ใช้ยายจะให้ไว้ข้างนอกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลงปลูกแล้วแหละ ให้เขาชินกับแดดก่อน ครึ่งแดดครึ่งลม ครึ่งแดดครึ่งร่ม เนาะ ถ้าเอาไปปลูกเลยไม่ได้เหี่ยวหมด เพราะเขายังไม่เคยโดนแดด เนี่ยขนาดเอาออกมายังเหี่ยวเลย ลมแรงด้วยวันนี้ เดี๋ยวกลางคืนยายจะกางร่มให้เขา กันหนาวด้วยนะ <laughs> 7 องศากลางคืน กลางวันตอนนี้ 14 องศานะคะ นี่ ส่วนอันนี้ยายยังไม่มีใครช่วยยก แตงกวา แต่อันนี้มันพอโดนแดดหน่อย ตรงนู้นไม่โดนเลย อันนี้โดนหน่อยเนาะ ดูก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูสวน สวนผักเป็นไงมั่งไม่รู้ ไม่ได้รดน้ำ ไม่ใช่เหี่ยวหมดแล้วบ่ในบ้านผักอะ แถวนี้ก็เริ่มไอ้นั่นหมดแล้วนี่ เหลือแต่ดอกกระเทียม อยากไปชวนเพื่อนไปว่าไปดูดอกกระเทียมวันนี้ก็จะมีเพื่อนมาหา ตอนเย็นๆเขาจะมาคุยเรื่องเขาจะไปเที่ยวเมืองไทย จะมาถามเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั๋วเครื่องบิน ยายอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ เขาจะมาคุยก่อนที่ยายจะไปเล่นกีฬาประมาณ1ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ไปเล่นกีฬาด้วยกัน เพื่อนที่เล่นกีฬานี่แหละเนาะ ดูดิ ดินมันแล้ง แฟนยายไปข้างนอกเองแล้ว ไปธุระเนาะ อากาศดีมาก ยายจะลงสวนก็ไม่ได้ รอคนที่มาทำประตูนั่นแหละเนาะ เผื่อเขาโทรมา ถ้าเข้ามาเลยก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าแฟนยายไม่อยู่ ถ้าแฟนยายอยู่ ยายเข้าสวนแล้วไม่ได้เข้าตั้ง2วันแล้วอ่ะ ดูดิ อากาศมันน่าเข้ามากเลย 14 องศา ไอ้นั่นยาย โอ้ย หน่อไม้ฝรั่งจะเป็นยังไงอะ มันเบื่อน โอ้ยโอ้ย เพราะว่าไม่เคยสนใจเขา เพราะมันหนาว สวนผักไอ้หน่อไม้ฝรั่งนะ เฮ้ย เป็นไงมั่ง โอ้ย โอ้ย นี่ ไหม้เลย โอ้ย มันแก่แล้วนี่ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาไปกินละ ดูดิ ดูดิ เมื่อวานอบไว้ ไม่ได้มานะ ไม่ได้เปิด อุ้ย ผักยายสวยแล้วนะ เร็วเนาะ พรวดพราดพรึบ เดี๋ยวขอรดน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวจะรดน้ำ เดี๋ยวดูดิ ไอเนี่ย ถอนทิ้งขึ้นมาเพียบเลย เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมารดน้ำก่อน ผักแก่แล้ว นี่แอบมาปลูกไว้ข้างนอก ไม่บอก FC แอบมา <laughs> ดูสิ <laughs> ถั่วไม่ตายหรอกแต่เขาไม่โต นี่อันนี้อีกอันนึงนี่ก็ไม่ตายแต่ก็เท่าเดิมเนาะ โอ้โห กล้วย ไม่ได้เข้ามา2 วัน <laughs> เห็นหรือเปล่าเนี่ย อู้ย <laughs> ดู นี่เดี๋ยวยายจะมารกยกร่องแล้วเนี่ย โอ้ย ไอเนี่ย มันฝรั่ง นี่ดูดิ จะถอนทิ้งกันเสียดาย ถ้ามีแบบนี้นะปลูกง่าย ไอตัวเนี้ย แต่แถวหน้าบ้านย่ามันเยอะ อุ้ย ดูบรรยากาศเพื่อนๆ ฟินเวอร์เลยเนาะ ฟินเวอร์เลยบรรยากาศบ้านยายดูสิ ฟินไหมอ่ะ ฟินเนาะ ดูดิเพื่อนๆ ดูดิ มันแรง โอ้ย ขุดไอ้นั่นก็ยังไม่เสร็จเลย นี่ดอกอันนี้ก็เริ่มบานแล้วนี่ โอ้ย สตรอเบอรี่ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นก็ไม่ได้รดน้ำอีกอะ รดตอนเที่ยง รดตอนนี้ก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าตอนเย็นก็ไม่อยู่อีก โอ้ย โอ้ย หน่อไม้ฝรั่ง ดูดิ แหม ที่ยายไม่อยู่นะ แหม โอ้ย ดูมัน ที่อยู่นะมัน <laughs> ที่อยู่มันไม่ยอม <laughs> ดู ที่อยู่มันไม่ยอม ไอ้ยาว โอ้ย นี่ เดี๋ยวจะไปหามีดมาตัดก่อน ดูดิ เพื่อน ไอ้ที่ตั้งใจจะตัดมันไม่ขึ้น มันรอมาตอนคนเผลอ เดี๋ยวคนก็จะหาว่ายายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คอนเทนต์สร้างภาพอะไรทำเป็นตื่นเต้นอะไรเงี้ย มันไม่ใช่หรอก อย่างคนอย่างยายตาไม่มีคอนเทนต์อะไรกับเขาหรอกเพื่อนๆ เนี่ยก็ยายไม่ได้เขาวันก่อนมาตัดมันก็ไม่ให้ตัด <laughs> มันหนาวอะเนาะ แต่ดูดิเผลอแป๊บเดียวเนี่ยอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะ เริ่มร้อนแล้วเนี่ย2 วันดูเพื่อนๆ มันชอบมาทีเผลออะไอ้ที่เราอยู่บ้านมันไม่ชอบ มันไม่มีให้เราตัด เฮ้ย นี่ดูสิผักยายก็แห้งแล้งหมดเลย โอ้ย ต้องได้รดน้ำตอนกลางวันนั่นแหละเพื่อนๆ ทำไงดีอะ ไปเปิดประตูบ้านไว้ มารดผักดีกว่า เนาะ ดูดิ โอ้ย แห้งแล้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นยังไงเนาะนี่ เอ้ย ปลูกไว้ โอเคอยู่ นี่ขุดไว้ <laughs> ขุดไปดู โอ้ย ผักยาย สลัด โอ้ย อันนี้นะทำไมกินก็โพดพลาดเพื่อแก่ เดี๋ยวลองถามเพื่อนดูสิ มาตอนเย็นเอาไหมสลัดเดี๋ยวจะตัดให้ เฮ้ย สตรอเบอรี่ก็ หญ้าขึ้นเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวได้ถอนหญ้าอีกแล้วเพื่อนๆ ถ้าไม่ถอนไม่ได้ ตอนเดี๋ยวสตรอเบอรี่สุกมามองไม่เห็นสตรอเบอรี่เลย โอ้ย ดูนี่ขึ้นเอง มันฝรั่ง ขุดไม่หมด เก็บไม่หมด อย่าว่าแต่มันฝรั่งเลย ดอกอันนั้นก็ขึ้นเต็ม ดูหญ้าก็เหมือนกันนี่ ยังไม่ได้ปลูกเลย หญ้าขึ้นเต็มอีกแล้ว นี่ ดอกคำมั่นสัญญา ดูสิลูกมันนี่ ยายก็ขุดเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้นี่ เดี๋ยวยายก็ถนอม ขนาดมีเยอะแยะก็เสียดายเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงไว้ เดี๋ยวค่อยมาขุดเอาหัวมันไว้ เยอะแยะเลยนี่ จะทิ้งก็เสียดายเนาะ <laughs> ดูค่ะ ดู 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 เดี๋ยวมายกร่อง เดี๋ยวมาถมดิน ให้เป็นร่องนะคะ โอ้ย อันนี้ก็ โอ้โห เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว แครอท บีทรูท บีทรูทก็ขึ้นแล้ว ถั่วลันเตาไม่ค่อยขึ้นเลย เมล็ดมันไม่ค่อยดีหรือว่าไงวะ ไม่ค่อยขึ้นเลย หมดหรือยังวะ เออ เดี๋ยวไปหาดูเมล็ดก่อน ถ้าไม่หมดยายจะเอามาแซมอีก ไม่ มันเป็นอะไรอะ มันไม่ค่อยขึ้น ถั่วลันเตายาย 2 ปีเลยเด้อ ปีที่แล้วกับปีนี้ เนี่ยดู ปกติขึ้นแบบ น่าจะเป็นเมล็ดเก่าเนาะ ผักชีลาวเพียบเลยนี่ ผักชีไทยก็ออกแล้วนู่น เดี๋ยวไปดูเมล็ดถั่วลันเตาก่อนมีหรือเปล่า ถ้ามีเอามาเสียบเสียบไว้เนาะ ให้มันโตทันกัน โอ้ย ดิน <laughs> ไม่ได้เข้ามา เข้ามาก็สอน ไป ไป เดี๋ยวไปหามีดมา ไอ้ไปหาอะไรมาตัด นี่ ดูสิ ใครจะอยากถอนเนาะเพื่อนๆ นี่ดู ถ้าบานมาเต็มนี่ โอ้โห จะสวยขนาดไหน เฮ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆ เอ้ย แดด แดดจ้า แต่ไม่ร้อนเด้อ 14 องศาจ้า นี่แอปเปิลเราไม่มีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักยายก็จะไปเดินชมผลไม้อีกเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูเชอรี่ มองจากนี้ไปเห็นแต่หลังคาบ้านแล้ว ไม่เห็นบ้านแล้ว <laughs> สวย หน้าบ้านก็บานแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู มีหลายสี เดี๋ยวจะให้ดูตรงนั้น มันขึ้นง่ายมาก ถ้ามันมีดินเนี่ย นี่ มันทั้งนั้นเลย แต่หน้าบ้านมันเขาเรียกว่าอะไร หน้าบ้านมันมีแต่หญ้า มันเลยไม่ขึ้น ไม่ใช่หน้าบ้านหรอก ที่ไหนก็แล้วแต่นะ ถ้ามีดินนี่ นี่ เมล็ดมันร่วง เห็นไหมนี่ มันร่วงอยู่แถวนี้ นี่ นี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ ยายก็จะถอนทิ้งก็เสียดาย เห็นไหม สวนยายมันถึงรก ยายก็เลี้ยงไว้ เดี๋ยวจะขุดไปปลูกหน้าบ้านเพราะนะเดี๋ยวนี้ นี่ นี่ให้มันโตแบบนี้ก่อนนี่ นี่ แต่อันนี้นะ รากลึกมาก รากเขาลึกเป็นเมตรเมตรเลย ต้องอุ้ยนี่เต็มเลยเพื่อนๆเลยนี่ นี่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  ถ้าขนาดนี้พอขุดได้นะ แต่ออกดอกแบบนั้นนะ ไม่ต้องพูดถึงเลย รากลึก แต่ดอกสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านแป๊บหนึ่ง นี่เพื่อน ปกติจะออกดอกเยอะมากแถวนี้ นี่มันมีอะไรนะ ตัวเพลี้ยมาขึ้นนี่เห็นไหม นี่ดอกปกตินี่นะ เคยเห็นไหมเขาเรียกดอก อะไรลุมพีน หางสุนัขจิ้งจอก นี่มันจะขึ้นสูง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 ไปเรื่อยๆ จนหมดอันนี้มันนะเนี่ย จนหมดยอดมันนะ สวยไหมล่ะ เออ ไปยายขอตัวก่อนเด้อยายจะไปขอ เฮ้ย นี่ดอกป๊อปปี้ค่ะนี่ป๊อปปี้บานแล้วนี่ป๊อปปี้ทั้งนั้นเลยนะ นี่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  นี่นี่เดี๋ยวก็จะบานแล้วนี่เห็นไหมยายถึงปล่อยไว้ถ้าบานหมดจะสวยขนาดไหนมารอลุ้นกันนะคะ ป้าเพื่อนๆยายขอตัวก่อน ไปรดผักแป๊บหนึ่งก่อน เนาะ